วันนี้ก็ไปที่ภูเก็ต วันก่อนอยู่โคราชตระเวนไปนู่นไปนี่ผมก็มองว่าเอ๊ะ สภาเขาก็เปิดนะ ตอนนี้ในสภาเปิดให้มีการอภิปรายกันตั้งกระทู้ถามนู่นนี่นั่นวันก่อนเนี่ยเขาจะถามเรื่องเก้าสิบเก้าปี เรื่องเช่าที่ ก็ไม่ไปตอบ ก็ให้รัฐมนตรีชายาไปตอบท่านรัฐมนตรีชายาแกก็ไม่รู้เรื่องแกก็ตอบว่าท่านที่ผู้อภิปรายทั้งหลายที่ถามผมเนี่ยผมตอบไปแล้วฟังผมเข้าใจไหมผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน ความหมายคือว่าเศรษฐาทวีสินก็ไม่เข้าสภาเพราะไม่กล้าที่จะตอบเรื่องนี้ ก็เดินทางไปนู่นไปนี่ไปนู่นทำให้ผมคิดถึงใครรู้ไหม ผมคิดถึงยิ่งลักษณ์ชินวัตร ตอนยิ่งลักษณ์ชินวัตรเป็นนายกรัฐมนตรี ก็ไม่เข้าสภาเหมือนกัน ก็ไม่รู้ต้องต้องตอบคำถามในสภาเหมือนกันเพราะอะไร ลักษณะคนสองคนเหมือนกันเพราะว่าหนึ่งเป็นนายกหุ่นเชิด เป็นหุ่นเชิดที่ถูกชี้นำถูกกดรีโมทว่าเศรษฐาวันนี้คุณต้องเอานโยบายนี้ยิ่งลักษณ์วันนี้น้องต้องเอานโยบายนี้พอออกนโยบายไปถูกถามในสภามันตอบไม่ได้มันไม่เคลียร์ในสภาวิธีการเดียวก็คือลงพื้นที่พบปะประชาชน เหมือนกันทั้งคู่เลย เหมือนกันทั้งยิ่งลักษณ์ชินวัตรเหมือนกันทั้งเศรษฐาทวีสิน ดังนั้นนี่ เราก็ไม่ได้ความจริงจากเศรษฐาทวีสินในสภามากนักก็ได้ความจริงที่ ผู้ฟังก็งงผู้ตอบก็งงแบบรัฐมนตรีชาดาชัยเสน